ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆคนนะคะ คลิปนี้มาทักทายเพื่อนๆ พี่ๆ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ช่วงนี้ก็ มีอะไรให้ทำเยอะมากเลยเพื่อนๆ พี่ๆ ปวดหัวมากกับกระดาษมากมายเหลือเกิน จนไม่อยากจะหยิบจะจับอะไรเลยค่ะ วันนี้แหม่มก็มารับของนะคะ ที่หมู่บ้านแถวๆที่แหม่มอยู่นะคะ หมู่บ้านนี้สะอาดนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ก็รับของเสร็จแล้ววันนี้ก็นัดเจอกับป้าพัดไปทานข้าวพูดคุยเม้ามอยกันนะคะ อยู่ในห้างเสียงดังก็ได้ถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆพี่ๆนิดนึงนะคะ
สะเทือนใช่ไหมพอมันเสร็จมันจะไอ้ให้เราไปเอาเอง
อ่า อ่า โอเคอ่าไหนดูสิป้า พออันนี้สั่งป้าก็ไปรับใช่ไหม
ใช
โอ่เค เดี๋ยวมาดูนะว่าป้าไปเอาเมนูไหนมานะ วันนี้เรามาทานอาหารที่ร้านเวียดนาม นัดเจอกันกับป้าพัดที่ห้างแถวแถวบ้านนะคะ ทานผัดบะหมี่ไม่ใส่เนื้อสัตว์ เดี๋ยวมาดูกันว่าป้าพัดทานอะไร ป้าพัดเลิกงานแล้วก็นัดเจอกันวันนี้วันเสาร์ โอ้เยอะนะป้า
ดูสิ
โอ้ จานเบลอเลย
จะกินเหลือแล้วเนี่ย
ป้าถ้าเหลือนี่ป้าเอากล่องมาไหมอะ ใส่กล่องกลับบ้าน
ไม่เอา
ไม่เหลือหรอกเนาะหิวเนาะ ป้าพัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่วันนี้เรามากินเราก็เมามอยมาค่ะ
ห้อง ป้าก็เลยไป เพราะว่ามันมี Frühstückskarte ใช่ไหม
หลังจากนั้นก็พาลุงไปข้างนอกอีกค่ะ ก็แกอยากจะไปทานอาหารข้างนอกวันนี้ก็พาแกไปทานอาหารเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไปดื่มกันคนละแก้ว กลับมาถึงบ้านก็พักผ่อนนะคะ วันนี้ไม่มีเรื่องอะไรมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังแบบยาวๆนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศ Life in Germany ของแหม่มวันนี้นิดนึงนะคะ วันนี้ลุงอารมณ์ดีค่ะ ทานเสร็จแล้วอยากไปช้อปปิ้ง ก็ไปเดินดูเสื้อผ้ากันนะคะ ไปดูดู <laughs> ไปเดินดูเสื้อผ้ากันนะคะ แหม่มก็หยิบสีเทาสีดำให้ลุงเมินค่ะ โน่นเลยสีที่แกชอบ ก็ไปดูกันวันนี้ว่าแกจะได้สีอะไรนะคะ อันนี้ไม่เอา จะเอาอันนู้น ลุงอะชอบสีสัน <laughs> สีเขียว
Das ist jetzt drin oder, oder
M Das ist M. Zeig mal deine grüne Hose. โอ้ยกางเกงตัวใหม่เลยนะ จ๊ะวันน
Ach ja, siehst du, ich habe schon einmal ge...
ี้ ฮะ นี่กางเกงสีเขียวที่ซื้อมาเมื่อวาน นี่ไม่ถอดลุงไม่ถอด <laughs> Ich hab gedacht, du willst ausziehen.
Nee, ich will's bloß mal um.
อ่ะฮะ เห็นไหมล่ะ เลือกสีเทาให้ลุงไม่เอาสีดำก็ไม่เอา ต้องสีจับจับเท่านั้นนะลุงนกแก้ว ลุงนกแก้วนี่พี่นกตั้งชื่อให้เนาะลุงนกแก้ว <laughs> นกแก้วจริงๆเลยพี่วันนี้ดูสิสีเขียว แล้วใส่ตัวข้างในนี่สีเหลืองๆส้มๆนะ
Kannst mir schaden, aber
เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เอามาลงให้เพื่อนๆพี่ๆดูพอหายคิดถึงกันนะคะ แล้วยังไงเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่ยาวกว่านี้นะคะทุกคน